สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการ เกี่ยวกับการแบ่งจออีกวิธีหนึ่งนะครับ แบ่งจอแบ่งจออ่าเป็นจอซ้ายกับจอขวานะครับ แบ่งจอเป็นสองฝั่งดู YouTube ไปด้วย แล้วก็เปิด map ไปด้วยนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วที่ทำไปนะครับ ก็จะเป็นการเปิด map ผ่านแอปที่ชื่อว่า Parallel Space นะครับ แต่ว่าวิธีนั้นก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันจะใช้สเปคเครื่องค่อนข้างสูงนะครับ กินสเปคเครื่องบางทีอาจจะมีช้าๆหน่วงๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถในการใช้ map ไปด้วย แล้วก็ดู YouTube ไปด้วยได้นะครับ ผ่านแอป Screen to อ่าขอโทษนะครับแอป Screen to Auto นะครับ ผ่าน Android Auto นะครับ ก็เดี๋ยวเข้า Screen to Auto กันนะครับ ครับผมก็เข้ามาที่แอป Screen to Auto เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะโชว์หน้าจอเหมือนกับคล้ายๆกับมือถือเลยนะครับ ก็คล้ายๆกับจอ Android นะครับ ก็จะแบ่งจอแล้วก็เปิดแอป YouTube ขึ้นมาก่อนนะครับก็เดี๋ยวเปิดคลิปคลิปหนึ่งนะครับ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมาย พร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สิบ เดือน อาทิ รถจักรยานยนต์และอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์กีฬา
แอป ที ดับเบิลยู อาร์ พี ได้นะครับ เราก็จะต้องทำการ
ครับ แล้วเราก็ทำการแบ่งจอนะครับ
ค่านะครับ
ส่วนวิธีการแบ่งจอเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ ว่าจะมีวิธีในการแบ่งจออย่างไรนะครับ
ก็สำหรับมือถือที่ยังไม่ได้เปิ ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ ก็ต้องเข้าไปที่
ผมก็จะไปเลือกแอปนะครับ
เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็
ผมก็จะเปิด
ข้อมูลซอฟต์แวร์
Map นะครับ
แล้วก็ไปที่
Map
ครับหมายเลขรุ่น
อันนี้ผมจะไม่ได้ใช้ Map ปกตินะครับ
นะครับ มันก็จะเปิดอยู่
ผมจะใช้ map go นะครับ
นะครับ
ตัวนี้
นี่ผมเปิดอยู่แล้วนะครับ
นะครับ map go
ผมกดออกนะครับ แล้วก็มาที่ ทางเลือก
ตัวนี้ก็จะเบากว่านะครับ แล้วก็ใช้เนื้อที่น้อยกว่า แล้วก็
ส่วนตรงนี้นะครับ
เร็วกว่านะครับ
ส่วนที่ต้องเปิดในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมี
ก็จะใช้งานคล่องตัวกว่า
การแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี นะครับ อันนี้ต้องเปิดไว้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นการปลดล็อกนะครับ โอ อี เอ็ม ตัวนี้ก็ต้องเปิดไว้ นะครับ
สมมติจะนำทางนะครับ
ก็ ให้เราทำการปิดเครื่องนะครับ ครับ แล้วก็มาต่อที่คอมพิวเตอร์นะครับ ในการที่จะลง ที ดับเบิลยู อาร์ พี ได้ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เข้ามาที่แอป Odin นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยอมรินทร์วิถี
นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ลื่นกว่า นะครับ ลื่นกว่าการเปิด แมปใน
เสร็จแล้วให้เรา
ผ่านแอป อ่า Parallel Space นะครับ ตัวนี้ก็ work นะครับ ส่วนถ้าไม่อยากให้มันมีเสียงนำทางเราก็ปิดเสียงได้นะครับ เสียงการนำทางเพื่อจะได้ ดู หนังหรือฟังเพลงผ่าน YouTube ได้สะดวกนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ
นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ตรงรุ่นนะครับ จี หกหนึ่งศูนย์ นะครับ
ก็โอเคนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ลื่นนะครับ ก็โอเค ส่วน วิธีการ ที่จะลงนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ตัวนี้เราก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ ดาวน์โหลดได้จาก Play Store เลยนะครับ เราก็ พิมพ์คำว่า map go เนี่ยนะครับ map เว้นวรรค go นะครับ map go ก็จะมีเนี่ยครับ Google Map Go นะครับ โหลดตัวนี้มา หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ การนำทางนะครับสำหรับ Google Map Go นะครับ ก็ต้องติดตั้งด้วยนะครับ เพราะถ้าติดตั้งเฉพาะ Google Map Go อย่างเดียวเนี่ย ก็จะมีแต่แผนที่อย่างเดียวนะครับ จะไม่มีฟังก์ชันในการนำทาง นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันนำทางได้ด้วย เราก็ติดตั้ง การนำทางสำหรับ Google Map Go นะครับ ก็จะนำทางได้นะครับ ใช้เนื้อที่น้อยกว่า แล้วก็รวดเร็วกว่านะครับ ทำงานได้ลื่นนะครับ ไม่กินสเปคเครื่องนะครับ เวลาดูหนังไปด้วยดู YouTube ไปด้วย แล้วก็เปิดแมปไปด้วยก็ ลื่นนะครับ ลื่นดีนะครับ ตัวนี้ ก็ใช้งานไม่ยาก นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถเปิดแมป บน Screen to Auto ได้นะครับ ก็อย่าง ที่บอกนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับว่าการที่เรากดแมปบน Screen to Auto เนี่ยแมปตัวปกติเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับ พอเรากดแมปปั๊บมันจะเด้งออกไปที่หน้าจอ ของแมปของอ่า Android Auto เลยทันทีนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับก็จะหลุดออกไปเลยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะใช้งาน สอง จอได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการใช้ สอง จอ ก็จะต้องใช้ สอง วิธีก็คือ Parallel Space นะครับ แล้วก็ cloning map ตัวปกติเข้ามานะครับ แต่ตัววิธีนี้จะเป็นวิธีที่ใช้สเปคค่อนข้างสูง แต่ฟังก์ชันในการทำงานเกี่ยวกับ map มันก็จะสมบูรณ์เพราะว่ามันเป็นตัว map ตัวปกติเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ไม่มากใช้แค่นำทางในทั่วไปต้องการให้เบาเครื่องแล้วก็ ไม่กินสเปคเครื่องมากก็แนะนำเป็น map go นะครับ ถ้าใช้ map go เนี่ยเราก็ไม่ต้องลง Parallel Space นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องลง เพราะตัวนี้ก็สามารถรันได้เลย นะครับบน Screen to Auto นะครับ ก็สามารถรันได้เลย โดยไม่ต้องผ่าน Parallel Space นะครับ ก็ ทำงานได้ทันทีนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยอมรินทร์วิถี
ครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ การใช้งาน map นะครับ บน Screen to Auto นะครับ แล้วก็ แบ่ง สอง จอนะครับ ส่วนวิธีแบ่ง สอง จอก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คืออยู่ที่มือถือนะครับ มือถือที่เรามาต่อนะครับ มือถือแบ่งอย่างไร ก็ใช้วิธีเดียวกันกับบนหน้าจอรถได้เลยนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ วิธีก็อาจจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวแต่ก็คล้ายๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำ เทคนิคการใช้งานนะครับ Screen to Auto เท่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์ครับ วันนี้สวัสดีครับ